เทศบาลนครนครราชสีมานะคะได้เตรียมเข้าพูดคุยกับประชาชนที่อาศัยอยู่ริมทางจักรยานนะคะบริเวณถนนสืบศิรินะคะเพื่อเป็นการขอความร่วมมือไม่ให้นำรถยนต์มาจอดบนทางจักรยานค่ะ นายธนาคมวิมลวัฒน์เมธีประธานสภาเทศบาลนครนครราชสีมาเปิดเผยถึงโครงการก่อสร้างทางจักรยานถนนสืบศิริซึ่งมีความคืบหน้าไปกว่า 90% บางช่วงนักปั่นจักรยานได้ลงมาทดลองปั่นจักรยานกันบ้างแล้วทั้งในช่วงเช้าและช่วงเย็นแต่ปัญหาที่พบก็คือยังมีประชาชนที่มีบ้านติดกับทางจักรยานยังคงนำรถยนต์ส่วนบุคคลมาจอดทับทางจักรยานค่ะ
เรื่องนี้นะคะนายสุรวุฒิเชิดชัยนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาได้สั่งการสำนักการช่างและสมาชิกสภาเทศบาลค่ะลงไปทำความเข้าใจกับประชาชนเพื่อขอความร่วมมืออย่าได้นำรถยนต์มาจอดขวางทางจักรยานพร้อมกับหาแนวทางจัดจุดจอดรถส่วนบุคคลให้ประชาชนเพื่อลดผลกระทบกันทั้งสองฝ่ายค่ะ
ถ้าเห็นตามสื่ออาจจะมีผลกระทบคือยังมีรถเข้าไปจอดนะครับในบริเวณทางจักรยานที่ทำไว้นะครับ ทางนั้นท่านนายกสุวัฒน์ได้มอบให้ทางกองช่างแล้วก็ทางสมาชิกสภานะครับเดี๋ยวจะไปพบปะพูดคุยสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับในการจอดรถเพราะว่าเราได้อำนวยความสะดวกในการหาที่จัดจอดคือจะเห็นได้ว่าเราใช้ทางจักรยานแค่2.50 เมตร นะครับยังเหลือไหลทางอีกประมาณ2เมตรหรือ3เมตรนะครับที่สามารถรถในแถวนั้นยังสามารถขับได้แล้วก็ไปจอดหน้าบ้านได้ดังนั้นนะผลกระทบเนี่ยคงจะต้องพูดกันอีกครั้งหนึ่งในการห้ามจอดรถแต่เมื่อวานได้ไปดูแล้วนะครับก็ยังมีชาวบ้านที่ให้ความสนับสนุนคือรถเกือบหมดละจะเหลืออยู่ไม่กี่คันที่จอดอยู่เกะกะที่ไม่ปฏิบัติตามนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะมีหมุดสีส้มนะครับปักตรงทางเข้า นะครับห้ามรถใหญ่เข้าแล้วครับเนี่ยกำลังคุยกับผู้รับเหมาคือหมุดสีส้มเนี่ยจะวางเสาสะท้อนแสงจะวางตรงกลางเลนเพื่อห้ามรถใหญ่เข้านะครับแล้วก็สามารถเปิดทางให้รถวิ่งเข้าได้ตามหน้าบ้านเขาจะมีช่องทางเหลืออยู่ให้รถวิ่งเข้าได้ครับแต่อาจจะลำบากนิดนึงคืออาจจะว่าการจอดรถอาจจะยากขึ้นไม่สะดวกขึ้นแต่ยังมีพื้นที่ให้จอดอยู่นะครับก็กำลังขอพูดคุยอีกครั้งหนึ่งครับ
นายธนาคมยังกล่าวอีกว่าสำหรับทางจักรยานเส้นถนนสืบศิริในอนาคตนะคะทางเทศบาลก็เล็งว่าจะขยายเส้นทางไปยังถนนร่วมเริงชัยเพื่อเชื่อมต่อกับบุ่งตะลัวและหากสวนสาธารณะหนองแก้ช้างก่อสร้างแล้วเสร็จก็จะสามารถเชื่อมเส้นทางจักรยานจากสวนสาธารณะหนองแก้ช้างเข้าทางจักรยานสืบศิริยาวไปจนถึงถนนร่วมเริงชัยที่เล็งจะสร้างทางจักรยานเช่นกันเข้าบุ่งตะลัวระยะทางเส้นทางจักรยานนี้จะยาว 3-4 กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ
ก็น่าจะไม่เกินเดือนหน้าน่าจะแล้วเสร็จครับผม แล้วก็พยายามผลักดันให้ลิงก์จาก ทางยานสืบเนี่ย ลิงก์ให้ไปถึงบุ่งให้ได้ก็คือกำลังไปมองที่ถนนร่วมเริงชัยฝั่งกำแพง ฝั่งรั้วกำแพงทหารที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยทำแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์จะมีพื้นที่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับคิดว่าถ้าขยายไหลทางนั้นได้ออกมาอีกเมตรหนึ่งฟุตบาทออกมาอีกเมตรหนึ่งนะครับก็จะเป็นพื้นที่ให้สามารถปั่นจักรยานจาก ปลายสุดของสืบศิริ บนถนนร่วมเริงชัยไปถึงบุ่งได้อันนี้ก็คืออำนวยความสะดวกก็จะเป็นทางจักรยานที่ครบรูทวิ่งจากหนองแก้ช้างที่กำลังทำใหม่ ที่มีทางจักรยานหนองแก้ช้างทำใหม่แล้ววิ่งปั่นมาทางนี้แล้วก็วิ่งสืบศิริไปจนถึงบุ่งได้ก็น่าจะประมาณสักได้ระยะทางประมาณ 3-4 กิโลนะครับแล้วสามารถเชื่อม2สวนสาธารณะ ให้ด้วยกันได้สามารถการสัญจรการออกกำลังกายเราสามารถเชื่อม2สวนได้ถือว่าเป็นรูทที่ยาวพอสมควรปั่นได้ครับอันนี้
สำหรับโครงการก่อสร้างทางจักรยานถนนสืบศิริเทศบาลนครนครราชสีมานะคะก็ใช้ตั้งงบประมาณในการก่อสร้างอยู่ที่ 8,500,000 บาท ทางจักรยานเส้นนี้มีการลาดยางตีเส้นติดแท้ง กั้นนะคะแล้วก็ติดป้ายจักรยานหยุดนะคะทางตัดรถผ่านค่ะเสร็จตลอดเส้นทางแล้วนะคะพร้อมกับกำลังที่จะติดตั้งเสาไฟฟ้าส่องสว่างแต่ว่าปัญหาก็คือยังมีรถยนต์ค่ะที่มาจอดทับเลนของจักรยานทางจักรยานสืบศิรินะคะไม่ใช่สร้างมาเพื่อกลุ่มคนปั่นจักรยานเท่านั้นทางจักรยานตรงนี้ค่ะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ ใช้ประโยชน์นะคะ1ค่ะคือเป็นการใช้พื้นที่สาธารณะให้เป็นประโยชน์ป้องกันการบุกรุกที่และรักษาความสะอาดง่ายขึ้น2ค่ะเพื่อทำลานกิจกรรมสำหรับชุมชนตลอด2ข้างถนนสืบศิริเอาไว้เดินออกกำลังกายวิ่งเล่นหรือว่ามานั่งพูดคุยกันได้นะคะก็ทำให้สังคมชุมชนดีขึ้น3ค่ะเพื่อที่จะสร้างการค้าขายให้ร้านค้าแนวข้างทางรถไฟเดิมที่เข้าถึงลำบากเนี่ยมีลูกค้าสามารถที่จะแวะเวียนมาซื้อสินค้าได้มากขึ้น4นะคะสร้างสังคมเมืองเด็กรุ่นใหม่จากต้นถนนถึงปลายถนนและสามารถที่จะออกมาเล่นได้ปลอดภัยค่ะแล้วก็มีระยะทางไกลขึ้นและก็5นะคะชุมชนเมืองจะได้เข้มแข็งขึ้นทั้งในด้านสังคมด้านสุขภาพร่างกายแต่สุดท้ายค่ะทุกคนต้องช่วยกันรับผิดชอบในการดูแลรักษาให้เกิดความสวยงามตลอดไปด้วยนะคะ